สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปริยากรเทพารักษ์ เลขที่ สิบสาม เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปสื่อการสอน ซึ่งหัวข้อที่หนูสุ่มได้คือ if else ค่ะ หัวข้อแรก if คำสั่งจะถูกดำเนินการหากเงื่อนไขเป็นจริง แต่คำสั่งจะไม่ถูกดำเนินการหากเงื่อนไขเป็นเท็จ ตัวอย่างแรก ตรวจสอบอายุ สร้างตัวแปรเพื่อเก็บข้อมูลอายุจำนวนเต็ม โดยรับข้อมูลจากผู้ใช้ค่ะ if นำตัวแปรมา และหากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด จะแสดงคำว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่หากไม่มีค่าตามนี้ คำสั่งจะไม่ถูกดำเนินการค่ะ ข้อที่สอง เช่นเดียวกับข้อแรก คือตรวจสอบคะแนนสอบ สร้างตัวแปรมาเพื่อเก็บข้อมูลจำนวนหรือทศนิยม if นำตัวแปรสกอร์ หากตัวแปรสกอร์มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด จะแสดงคำว่าคุณสอบผ่านค่ะ ตัวอย่างที่สาม ตรวจสอบเงินในบัญชี สร้างตัวแปร สร้างตัวแปรเพื่อเก็บข้อมูลทศนิยม หากตัวแปรมีค่ามากกว่าศูนย์ จะแสดงคำว่าคุณมีเงินในบัญชีค่ะ ตัวอย่างที่สี่ ตรวจสอบอุณหภูมิ สร้างตัวแปร สร้างตัวแปร เพื่อเก็บข้อมูลทศนิยม และหากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ จะแสดงคำว่าอุณหภูมิสูง อากาศร้อนค่ะ หัวข้อที่สอง if else หากเงื่อนไขเป็นเท็จ หากเงื่อนไขเป็นจริง คำสั่งในบล็อก if จะถูกดำเนินการ แต่หากเงื่อนไขเป็นเท็จ คำสั่งในบล็อก else จะถูกดำเนินการแทน ตัวอย่างที่หนึ่ง ตรวจสอบเลขคู่หรือเลขคี่ สร้างตัวแปร number เพื่อเก็บข้อมูลจำนวนเต็ม สร้างตัวแปร num เพื่อเก็บข้อมูล number หาร สอง if เท่ากับตัวแปร num หากจำนวน หากจำนวนหารแล้วมีค่าเท่ากับ ศูนย์ จะแสดงคำว่าเลขคู่ แต่หากไม่มีค่าตามนั้นจะแสดงคำว่าเลขคี่ค่ะ ตัวอย่างที่สอง ตรวจสอบคะแนนสอบ สร้างตัวแปรสกอร์ เพื่อเก็บข้อมูล คะแนนทศนิยม if เท่ากับสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด จะแสดงคำว่าคุณสอบผ่าน แต่หากไม่มีค่าเท่ากับ สิบ แต่หากไม่มีค่าเท่ากับ แปดสิบ จะแสดงคำว่าคุณสอบไม่ผ่าน ตัวอย่างที่สาม ตรวจสอบหนังสือหนังสือที่ขาด book สร้างตัวแปร book เพื่อเก็บข้อมูล เพื่อเก็บข้อมูลข้อความ if ตัวหากตัวแปร book มีค่าเท่ากับหนังสือการ์ตูน จะแสดงคำว่าหนังสือนี้ขาดแล้ว แต่หากเป็น นอกเหนือจากหนังสือการ์ตูน จะแสดงคำว่าหนังสือนี้ยังไม่ขาดค่ะ ตัวอย่างที่สี่ ตรวจสอบจำนวนคนบนรถไฟ สร้างตัวแปร people เพื่อเก็บจำนวนคนบนรถไฟเป็นจำนวนเต็ม if หากตัวแปร people มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ จะแสดงคำว่ารถไฟเต็ม แต่หากมีค่านอกเหนือจากนี้ จะแสดงคำว่ายังไม่เต็ม หัวข้อที่สาม if elif เงื่อนไขที่เราต้องการจะตรวจสอบสามารถแยกได้หลายกรณี แต่มีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นที่จะถูกดำเนินการ แต่หากคำสั่งไม่ตรงกับเงื่อนไขใดๆเลย ก็จะไม่มีการดำเนินการ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตรวจสอบวัยอายุ สร้างตัวแปร age เพื่อเก็บข้อมูล อายุเป็นจำนวนเต็ม if หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ จะแสดงคำว่าวัยชรา elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ จะแสดงคำว่าวัยกลางคน elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด จะแสดงคำว่าวัยผู้ใหญ่ elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง จะแสดงคำว่าวัยรุ่นค่ะ ตัวอย่างที่สอง ตรวจสอบคนชนะ win สร้างตัวแปร win เพื่อเก็บข้อมูลทศนิยมเป็นคะแนน if หากตัวแปร win มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ จะแสดงคำว่าคุณได้รับเหรียญทอง และ elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบห้า จะแสดงคำว่าคุณได้รับเหรียญเงิน elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ จะแสดงคำว่าคุณได้รับเหรียญทองแดง ตัวอย่างที่ สาม ตรวจสอบหนังสือที่ควรอ่าน สร้างตัวแปร book เพื่อเก็บข้อมูล ข้อความเป็นชื่อหนังสือค่ะ If หากตัวแปร คือหนังสือวิทยาศาสตร์ จะแสดงว่าจะแสดงคำว่าควรอ่านหนังสือนี้ Elif หากตัวแปรคือหนังสือการ์ตูน จะแสดงคำว่าไม่ควรอ่านหนังสือนี้ Elif หากตัวแปรคือหนังสือภาษาไทย จะแสดงคำว่าควรอ่านหนังสือนี้ ตัวอย่างที่ สี่ ตรวจสอบว่าเงินพอซื้อข้าวไหม สร้างตัวแปร money เพื่อเก็บข้อมูลจำนวนเต็ม If หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ จะแสดงคำว่าคุณมีเงินเพียงพอที่จะซื้อข้าว Elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ จะแสดงคำว่าคุณมีเงินเพียงพอที่จะซื้อข้าว Elif หากตัวแปรมีค่าน้อยกว่า สามสิบ จะแสดงคำว่าคุณมีเงินไม่เพียงพอที่จะซื้อข้าว หัวข้อที่ สี่ if elif else คำสั่ง else จะมีความจำเป็นก็ต่อเมื่อเงื่อนไขต่างๆ ที่กำหนดให้ if elif ยังไม่ครอบคลุมกรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมด ตัวอย่างที่ หนึ่ง คำนวณเกรดโดยรับค่าจากผู้ใช้ ยกตัวอย่างเพียงแค่เกรด สี่ ถึงเกรด หนึ่ง นะคะ สร้างตัวแปรสกอร์ สร้างตัวแปรสกอร์เพื่อเก็บข้อมูลคะแนนทศนิยม If หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ จะแสดงคำว่าคุณได้เกรด สี่ Elif score Elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ จะแสดงคำว่าคุณได้เกรด สาม Elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ จะแสดงคำว่าคุณได้เกรดสอง และ else และ else หากเป็นจำนวนอื่นๆนอกเหนือจากนี้ จะแสดงคำว่าคุณได้เกรดหนึ่ง ตัวอย่างที่สอง คำนวณอุณหภูมิโดยรับค่าจากผู้ใช้ สร้างตัวแปร สร้างตัวแปร temperature เพื่อเก็บข้อมูล อุณหภูมิเป็นทศนิยม โดยรับค่าจากผู้ใช้ค่ะ If หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ จะแสดงคำว่าหนาวมาก Elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ จะแสดงคำว่าหนาว Elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ จะแสดงคำว่าร้อน และหากเป็นจำนวนอื่นๆนอกเหนือจากนี้ จะแสดงคำว่าร้อนมากค่ะ ตัวอย่างที่สาม คำนวณคะแนนของทีมที่จะชนะการแข่งขัน สร้างตัวแปร win เพื่อเก็บข้อมูล คะแนนเป็นจำนวนเต็มค่ะ If หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย จะแสดงคำว่าคุณได้อันดับที่หนึ่ง Elif หากตัวแปรมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ จะแสดงคำว่าคุณได้อันดับที่สอง Else หากตัวแปรเป็นจำนวนอื่นๆนอกเหนือจากนี้ จะแสดงคำว่าคุณได้อันดับที่สามค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสื่อการสอน if else เป็นยังไงบ้างให้คำติชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ